เอาละวันนี้ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างปืนใหญ่ที่เล็กที่สุดและสร้างง่ายมากครับ อุปกรณ์มีนิดเดียวง่ายมากครับ เดี๋ยวกินนมก่อน สร้างง่ายครับ อันนี้สร้างง่ายมากเลย บอกเลยง่ายจริง ไม่มีอันไหนที่ง่ายกว่านี้อีกแล้ว นี่ครับเราใช้เออไอตัวนี้ด้วยครับ เขาเรียกว่าอะไร ผมอ่านอังกฤษไม่ออกตามเดิม เอาเนี่ยมาแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วก็ สแลบ แค่นั้นนะครับ แค่นี้เองง่ายมาก เดี๋ยวสแลบหินกว่านี้หน่อยได้ไหม เนี่ยแค่นี้ครับ ง่ายมาก ง่ายจริงๆ แค่นี้ของผมแค่นี้เอง ระดับแรก เอา lopper เอ้ยไม่ได้ เขาเรียกว่า lopper ป่าวะ ไม่รู้ครับ เอาหันหน้าเข้าหากันแบบนี้ครับ เอาแบบนี้เลยตามผมเลยนะ ไอ้นี่ไม่ต้องทำตาม ผมไอ้นี่ทำเพื่อใส่น้ำเฉยๆ แล้วก็วางสแลบครับตรงนี้ครับ แล้วก็ แล้วก็เอา แล้วก็เอาปุ่มว่าปุ่มเออใช่ผมลืมปุ่ม ปุ่มผมขอปุ่มหินด้วยกันนะ เนี่ย แล้วก็ วางระเบิดครับ ที เอ็น ที ที เอ็น ที ให้หมดให้หมดเลยนะ ให้หมดเลยนะครับ ให้หมดทุกช่องเลยนะ ทำไมกดไม่ติดอีกนี่ โอเค แล้วก็ พุด แล้วก็ตุ้ม อืมเป็นไงครับเป็นใหญ่ เนี่ยแค่นี้เองอุปกรณ์เล็กง่ายมากเลย สร้างเป็นแบบ เล็กจริงๆก็ไม่อาจสร้างจริงๆเล่นกันได้นะเนี่ยแบบเนี้ย ตุ่ม ตุ้ม ตุยเลย ตุ้มระเบิด ตุ้มระเบิด เอาละครับแค่จบคลิปแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เย้